เออไม่ผ่านแล้วปะกลับเถอะไอ้เหี้ยกว่าจะพูด
ใจเย็นอาตี๋ใจเย็น
เอาเฮ้ยจะพูดวันไหนล่ะไอ้สัตว์
เอาพูดแล้วพี่ตี
เขา
กูไม่ได้ยิน
พูดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตะโกนตะโกนมาคลิปมาตะโกนเลย
ผมมีเวลาตั้งแต่
เออ
โห
นี่แหละหนักธรรมะ
เดี๋ยวพูดเลยเอา
ธรรมะทแมงแบบนี้เสียงเข้มแข็งหน่อย อกผายไรพึง
สวัสดีครับผม
เออ
ชื่อเอาใหม่นะครับผมชื่อโพชีครับอายุ18
เออเอา โอ้
มีเวลาตั้งแต่3 โมงถึงตี 3ตี 4เลยครับ
ตอแหล ตอแหลมึงอะ อาปากลิ้นไก่มึงสั่นอยู่กูเห็น
ไม่ได้สั่นครับพูดจริงครับพูดจริงครับไม่
ตอนแหล
เด็ก18 เฮียอะไรเวลาเยอะขนาดนั้นอะไรเฮียมึงไม่เรียนไง
ได้ตอแหลเลยครับ เอา เรียนครับแต่เลิกไวครับ
เลิกไวเฮียมึงตื่นตอนไหนมึงอยู่ตี 3มึงนอนตอนไหน ไอ้เฮีย
นอน ก็ตี 3 เลิกตี
นอนตี 3:30
3นอนตี 4ครับ
เออตี 4กว่าจะหลับเผลอเล่นโทรศัพท์ยาวถึงตี 5 6 โมงมึงต้องตื่นไปเรียนละ
ไม่เป็นไรครับผมไหว
ถ้ามึงเข้าแก๊ง การเรียนไม่ชิบหายเหรอพ่อแม่มึงร้องไห้เสียใจเสียใจตายมั้ง
เอา เอา ไม่เป็นไรครับ2-3 ปีแล้วผมฟอร์ไมจีครับ
อะไรนะ for my G
ฟอ
แล้วมึงไม่ for มึง
ใช่ครับ
for my family ไรสัตว์
เรียวไปไหนแล้ว อะน้อง
อยู่กะลา
ไอ้เหี้ยพ่อแม่นั่งร้องไห้กระซิกกระซิก
อาตีเนี่ยอยู่กับพี่ตีเนี่ยคัดคนอยู่
ตัวเอง
คนอยู่เหรอ
ไล่ตีไม้ตีแก๊งยิกยิกไม่เอานะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ไม่ฟอทั้งสองอย่างเลยครับ
โอ้ จะปาสองมือมันถือไม่ได้เว้ยน้องไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมทำให้ดูครับพี่
ได้ได้ อาตี๋ทำอยู่ผมเห็นอยู่คอมเมนต์บ่อย
แม่ลุงเจมส์กูถามจริงมันสมควรไหม มันสมควรมันใช่เรื่องที่น่า
เอ้า
โอเค
ภูมิใจไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย อ่ะแต่กูไม่ว่าอะไรมึงเพราะกูไม่ใช่คนหน้าที่รับคนไอ้เหี้ยลีโอเนลแต่ถ้าเป็นกูมึงไม่ผ่านแค่นั้นแต่เป็นลีโอเนลแล้วแต่มึง เพราะกูไม่ได้อยู่นี่
เองเรียนใช่ไหมอายุ18ใช่ไหม
มึงก็เปิดตะโกนด้วยไม่ได้ยินเลย
เองเรียนใช่ไหมอายุ 18ใช่ไหม อายุเท่าไหร่18
ครับใช่ครับ
เรียนอยู่
ใช่ใช่ครับพี่ แต่เวลาว่างเยอะครับ
<laughs> กูถามว่ามึงรักนอยอไหม
แล้วฝีมืออะเป็นไง
อันนี้ผมบอกไม่ได้ครับอย่างนี้มันของอย่างนี้มันต้องลอง
มึงจะหนีไหม
อ่ะงั้นไปรอวอร์โซนเลย
ได้ครับได้ได้
สวัสดีครับ
แล้วคนต่อไป
น้องมีไปวอร์โซนด้วยเหรอ ยัดเค
เอา test ฝีมือไงพี่
ยัดเคแล้วใครคน test มึง
ผมเนี่ยแหละ
โอเค
นะ สวัสดีครับ
และเฮียนี่มันเล่นเก่งขนาดไหนวะเรียวเนลอะ
ครับคนนี้นี่คนนี้มาจากเรลิเปอร์ปะ
ใช่ครับมาจากเล
เฮ้ย
พี่ตีสัมภาษณ์คนนี้หน่อย
ลิเปอร์ครับ
มันจะเล่นลิฟเอากูจะไปสัมภาษณ์ทำไมล่ะมึงรับไอ้เฮียเขาให้กูมาดู
สวัสดีครับ
ไอ้แล้วทำไมมาอยู่เนี่ย
บอกว่าโดนใบเหลืองมา เออ
ทำไมอยู่เนี่ยเลส
อ๋อผมพักครับว่าจะออกแกงครับออกแกงที่นู่น
อ้าว อ้าว แล้วได้บอกไอ้หัวแก๊งหรือยังเลสอ่ะ
บอกครับบอก
มีปัญหามีอะไรเขาเพิ่งมีประเด็นกันมาเมื่อไม่กี่วันก่อนเห็นป่ะ ฮะ
เห็นพี่เห็นเห็น
เออไม่ใช่
ประเด็นอะไรพี่ตี
<laughs> มีประเด็นเกี่ยวกับการออกแก๊งนู่นนี่นั่นอะไรอ่ะ เออ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ไม่มีนะไปบอกหัวหน้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แต่ประเด็นเนี้ย ไม่มีครับเรียบร้อย
เออกับเลสไม่อะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
ความลั่นครับมีมีดมีไม้ครับปิดตัวชุบโนนหนึ่ง
แล้ว แล้ว ชื่ออะไรนะนี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อจอร์ดครับชื่อจอร์ด
จอร์ดเอ้ยคุณเอ้ยเอ้ยเออเคยได้ยินอยู่เล่นเล่นเล่นศึกสองสองปะ
เล่นครับเล่นเล่น
เออโอเค เออ
ปิดตัวชุบเก่งครับอุ้มไปห้าหกศพ
อือหือ
นั่น ครับพี่
ถ้า27ตัวถึงเท่าผมหรือเปล่า
ได้เอามานี่เลยพี่
อื
<laughs>
ม ไฟล์หนึ่งค่าประมาณ10ครับ
ตะกี้ใครนะมียูป่ะใน
แต่เป็น
ในวอร์
ยังไม่
พวก
โซนอะที่คุยกับตินอะ
เท่าผม
ใช่ครับพี่ใช่
เอามากระลาตีกันสองคน
ผมอีโมแบบ เน้นไง
เอา
ถ้าเห็นตัวยืนคือผม
อาตีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใครใครที่
วิ่งใส่
ผมยืนทุกคนเลยครับ
คนคัดอะมากระลาตีเลย
โอ้ผมยืนเป็นบางคนเนี่ยของพี่มันจะเป็นแบบยืนนิ่งหมดเลยหรือเปล่า
ได้โอเคครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมยืนเป็นบางคนบางคนผมก็อีโมเลย
ถ้ามึงยังไม่ถึงครึ่งไอ้แท็กกูว่ายังเฉยๆอยู่นะ
แบบยืนนิ่งๆอ่ะ เอ้ยแต่ถ้ามีไฟล์หนึ่งถ้าผมคิดก็ประมาณ17นะครับก็ครึ่งๆของบิแท็กอยู่นะ
เหรอครึ่งอยู่ใช่ไหมอันนี้กูไม่รู้แล้วกันไม่รู้ว่าต้องไปเรื่องคัดก็แล้วแต่ละกันแต่นะยินดีรับเดลิเปอร์อยู่แล้วล่ะถ้ามีเวลาจริงๆแล้วก็นะแต่คือต้องไม่ออกอะไรให้เรียบร้อยถ้าแนะนำนะไปเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ให้หัวแก๊งไปคุยกับลุงที่เมืองหลักด้วย
ครับ ได้ครับพี่
ว่ามึงอ่ะตัวมึงอ่ะจะได้มาเข้าในที่1.0นะเออจะได้แบบไว้วานไว้อยู่กันไปยาวๆอะไรเอ่ยก็ว่ากันไปโอเคปะ
ครับพี่เต๋
นั่นแหละตามนั้นเอาคำแนะนำกูไปมึงก็จะสบาย
นะครับ โอเคครับ
อ่ะเร็วๆมีใครอีกอ่ะมึงพูดเลยเดี๋ยวกูฟัง
อ่ะคนต่อไป ใครอีกวะ
มีมา
ใครอ่ะคนที่มาค้าคนต่อไปแนะนำเลยครับแนะนำตัวเลย
อะไร
มันเลขทะเบียนเอ้ามันเลขทะเบียนค้าหมดเลยอะมีแป๊บนึงนะเราไม่เบิกรถ
ผม ชื่อแท็กครับ
ไม่ผ่าน
ไม่ใช่รถซายู
อยากจะงดเศร้า เพื่อเข้าพรรษา กราบเรียนหลวงตาช่วยบอกผมที อยากจะลืมเรื่องราว จงจำไงดี QAS XXX MSQ QXX QXX เอามาเอากุญแจก่อนมีมา เอ้ามันต้องสร้างกุญแจก่อนนี่
811
สร้างไง สร้างไงกุญแจอะ
ไอ้สร้างกุญแจกดอะไรวะไอเอ็ม
โอเค
เอ็มสร้างกุญแจกดอะไรอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วมิ
กดเลื่อนขึ้นลูกศรก็ได้พี่
ใช่ครับใช่
แล้วก็
เอาฟูเรียไปแทนก่อนได้ไหม120 โลกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ็มมีสเปรย์อะไรไหมสเปรย์กาแฟ
กระเป๋าอะไร
ใส่ที่กระเป๋า671
81
อุ้ย thank you
มีไหมเนี่ยพี่จี
ใส่น่อง
แป๊บหนึ่ง
พี่เชื่อไหมว่า
ไปเช็คหน่อย
คาปาโชกลายเป็น
ให้กิฟต์ไปเกินหรือเปล่าหรืออะไรนะเช็คในคลังนะ
ต้องไปแต่งเต็มใช่ไหม
ไม่ต้องแต่งมันเอาไปรถดูดเฉยๆเขาไม่แต่ง
แต่ง
มาไม่
แต่งร้านหนึ่งอยู่แหละ
ไม่แต่งไม่แต่ง
ขอสินสอด
โอเคโอเค
กูไม่แต่ง
โอเคครับ
แล้วลุงอาคมไปไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ พัดภาคจากกันครับนานแล้วเพิ่งมาเล่นครับ ตั้งแต่ลุงทำแก๊งแตกผมก็
ไอ้เหี้ยในวอลใครชื่อไอ้นี่ไอ้สายทานอยู่ปะวะ มันบอกมันอยู่ JK ไอ้สายทานนะมีปะในวอล
มีมันเป็นตำรวจพี่ตี มันมาจากตำรวจ
แล้วมันอยู่ยัง เข้ายัง
อยู่แล้วพี่เข้าแล้ว
แล้วมันอยู่ในวอลมีไหม
ไม่มี
อ่ะโอเค มึงเตรียมไล่แม่งออกเลยสัตว์กูบอกให้
มันทำไมพี่
ไอ้เหี้ยตอนนี้มันยังไม่มาเลยอ่ะมันจะอยู่ช่วยแก๊งได้ไงอ่ะมันได้มาธนาคารปะ
ไม่มา
เออ คิดดิ
ถนัดอาวุธอะไรครับคนนี้
ไม้
ไม่มาเลยเนี่ย
เก่งไหมคิดว่าตัวเองเก่งไหม
เก่งมากเลยครับ
โอ้ย
เก่งมากเลยเหรอ
ใจดีว่ะ
ไอแซมไปนอนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไอเด็กคนนี้มีความมั่นใจดี
ได้ได้งั้นไปรอ war zone ครับรอ war zone รอคัดเลย
ใครไอแซมอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นบอกว่าจะไปเหล็ก
อยู่เลเกบนครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปหา
แล้ว
ใครต่อครับ
ต้องไปคัดไหมครับพี่
ไปดิไปคัดดิ
ไปได้
ครับพี่
ครับแนะนำเลยครับ
ผมชื่อสมิธครับอายุ 24 อาวุธที่มีคือปากฉลามไม้กอล์ฟขวานไม้เบสบวก5สนับ มีวอลพื้นมีบัตรแดงครับผม มีใจครับ เวลาการเล่นครับหลัง peak time จนถึงสามารถเล่นได้ถึงเที่ยงเลยครับแต่ ต้องดูตามสถานการณ์ครับ
ไอคนนี้เคยอยู่ JK ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
อ่ะพี่ตีรู้จักไหมพี่
ฮะ
เขาบอกว่าเคยอยู่1.0คน
มึงชื่ออะไรนะ
เนี่ย
ชื่อสมิธครับพี่ตี
สมิธ
เคยอยู่ตอนตีกับ ZK ครับพี่
โอ้โห
มาสมัครเข้าแก๊งครับ
นานจัดไอ้เหี้ยแล้วมึงออกไปทำไมนะ
พี่ถามนี่ตี 2ไปเนี่ยลีโอ
เออพี่ย้ายกลับไปเมืองหลักแล้วเหลือผมอยู่คนเดียวครับพี่
อ๋อโอเคเออ
ถามไม่ได้ดิถามว่าถ้ามี story อะไหลยาวได้ไหม
จำได้
เสียงลั่นนะให้ลองคอไฟอยู่คนเนี้ย
จำได้จำได้ไอ้นี่มันเคยอยู่ JK อยู่แล้วมึงก็แต่ตอนนี้มันเจนใหม่อ่ะมึงก็ต้องไปคัดฝีมืออ่ะถ้าฝีมือมึงผ่านมึงก็ได้เข้าอ่ะน้องสมิธง่ายๆเลย
ครับผม
ตอนนี้ต้องใช้ฝีมือเยอะมาก
คัดแล้วแต่ยังไม่ผ่านพี่ตีว่าไง
เอาไม่รู้แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงเลยก็บอกไปตามตรงตามนั้นผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็พูดตรงๆไม่ต้องอ้อมเราลูกผู้ชายแล้วคุยกันคุยตรงๆไม่
ความคิดนี่ผมพูดตรงๆนะเอาตรงๆเลยนะ
อะไร
ได้ครับพี่
เรื่องเอาเรื่องเวลาฝีมือไอเวลาเสียงการ call fight อ่ะผ่านแล้วครับแต่ฝีมือยังไม่ผ่านครับ
แล้วมี test ขับรถอะไรป่ะ test ขับรถ test ไล่เคสหรือว่าอุ้มอะไรเงี้ยมีปะว่าอาจจะเก่งนั้นก็ได้นะบางคนอ่ะพี่บอกเฉยๆนะบางคน
ผมว่าอาวุธผมไม่เก่งเหมือนคนอื่นครับแต่ผมน่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในเวลาต่างๆได้ครับพี่ตี
บอกอันนี้บอก
อันนี้ผมว่าผมมั่นใจในเรื่องนี้ครับ
บอกเลียวเนวนี่
คนนี้เตรียมตัวมาดีอะตี
คน
หยอกหยอกครับหยอก
แต่กูก็ชอบนะคนถ้าสำหรับพี่นะพี่ชอบคนที่ประยุกต์สถานการณ์อะเอาแบบเวลาเฉพาะหน้าแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีอ่ะอันนี้ชอบส่วนตัวนะแต่คนอื่นไม่รู้ยังไงแล้วแต่
แต่ชอบข้อหนึ่ง call fight เพราะแก๊งเราก็ยังไม่มีตัวลั่นใช่ไหม call fight ได้ใช่ไหม
มึง
ได้ครับ
มึงก็ต้อง manage อ่ะมึงจะเอาคนที่มีฝีมือหมดแต่นั่งเงียบเล่นกันเงียบต่างคนต่างเล่นนะมันก็ไม่ work มันก็แพ้อยู่ดีมันก็ต้องมีตำแหน่งอื่นๆบ้างตัวคอยคำนวณต่างๆต้องมี
ไหนไหนขายของหน่อยโชว์ของหน่อยตอน call fight อ่ะมันลั่นขนาดไหน
ได้ครับพี่ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมครับขอปิดประตูห้องก่อนครับ
โดนด่าชัวร์ตรงนี้โดนด่าชัวร์
ผมก็มาสมัครครับผม
ไอ้จืดอย่าเป็นยาวอ่อน
โอเค
เหี้ยนี่
มาถึงก็ด่ากันเลย
เอาแบบประมาณไหนครับขอแบบจำลองสถานการณ์ได้ไหมครับพี่
เอาแบบว่า
ไฟใหญ่อะไฟใหญ่อะ
ไฟใหญ่ไฟใหญ่แล้วเพื่อน
อ่า
กำลังไงเนี่ยเพื่อนกำลังโดนกลืนอ่ะมึงจะพูดว่าอะไรวะ
เออ
เฮ้ย JK ชุบเพื่อนด้วยเฮ้ย JK อย่ามึนขอร้องอย่าตีมึน JK ชุบเพื่อนโฟกัสเพื่อนใหญ่เพื่อนนอนนะคิดบ้างเฮ้ยคิดบ้างปิดเพื่อนเป็นตัวชุบด้วยเข้าใจไหมเฮ้ย JK ชุบเพื่อนอย่าติดเล่นอย่าติดเล่นขอร้องอย่าติดเล่นเลย JK ชุบเพื่อน
ติดติดเล่นไอ้เหี้ยอะไร
แต่ว่า ยายผมโทรมาบอกเบาๆหน่อยครับ
โอเค กูหลุดเลย แม่งลั่นจนกูหลุดอ่ะ ลั่นจนกูหลุดอ่ะ ต้องทำไงดี สาก็จะมากไป เขียนทบทวนตัวเองอีกทีความรักเธอมี พอเราบอกไม่ได้เลย งั้นสเตชแมนนี่รอก่อนนะครับถ้างั้นนะ พี่ว่าน่าจะนาน เล่นคืนนี้น่าจะไม่จบ คือก็คือจะมี gen 1.0 จะมี gen 1.0 เลยใช่ปะแชท ก็คือในความหมายของลุงก็คือเขาจะสร้าง 1.0 ไว้เลย 1 แก๊ง JK แล้วก็หลัก 1 แก๊ง จะได้ไม่ต้องย้ายมาอย่างเงี้ยหรอ คุยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งตรงนี้ว่าเอาไอ้เหี้ยแล้วกูจะมาเล่นยังไงอะ ใครลุงบอกว่าใครใบที่หลักก็ให้มาเล่น 1.0 ได้เลยเพราะทำแก๊งเตรียมไว้แล้วอ้าวไอ้เหี้ยถ้าแก๊งคนมันเต็มแล้วอ่ะมึงโดนใบแล้วไงอ่ะจะมาเล่นยังไงอ่ะก็เอาไอ้คนที่อยู่ออกนี่เหรอแย่
จะถามนะครับ
ไป
แล้วมี story ครับลากได้ไหม
อาจจะลากได้นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนี่กี่โมง
ประมาณ ตี 4ครับประมาณนี้
บอลน่าจะมีปะบอลพื้น
มีครับมี
รถขับแล้วครับ
รถยังไม่มีเลยครับ
ไอ้นี่อย่างเด็กอ่ะไอ้
ขนาดอาวุธอะไรครับ
ไม่ผ่านอ่ะกู
มีดครับ
ไม่ผ่านอะ
มีดโอได้เดี๋ยวไป war zone เลยครับ
ได้ครับ
หมดยังครับ
น่าจะหมดแล้วพี่อ๋อ
แนะนำเลยครับแนะนำตัวเลย
ครับชื่อโนรินครับ มีฟิปไนท์มีปืนดำครับแล้วก็ไม้พูบวกศูนย์สนับบวกศูนย์ครับ
รถนะครับรถ
รถมี300 โลดูดใหม่อะแล้วก็มีเทล่าครับ จูนใหญ่ครับทั้งสองอันเลย
เวลาครับ
peak time ได้ตลอดเวลาครับ
โอ้ย
8 โมงเช้าได้ไหมครับ
story มี อะไรนะครับ
8 โมงเช้าได้ไหมครับ
เขาบอก peak time ไปถาม8 โมงเช้า
อะไร
ได้ครับได้
ไม่เผื่อลากไงอาตี๋เผื่อลากไง
มึน
เผื่อลากยาวไง
อายุเท่าไหร่ครับคนนี้
อันนี้แล้วแต่บอสเลย
อายุ 21ครับ
มีแก๊งไหมครับ
อะไรนะครับ
แก๊งมีไหมครับ
ตอนนี้มีอยู่ครับ
แก๊งอะไรครับ
เดี๋ยวจะออกอยู่ครับ
อยู่แก๊งอะไรครับ
อยู่โดบครับ
โดบโดบโดบซิมีดิกซิมีดิฟซิมีกิมีโดบโดบเยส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 โดบโดบ
ไปเคลียร์ก่อนไหมเคลียร์กับแก๊งก่อนไหม
เยสเยสโดบ
ได้ครับได้
ผมรับผมยังไม่ปิดคัดครับรับเรื่อยๆรอเคลียร์เราหมด cooldown ค่อยมาเรามาคัดดูก็ได้ครับ
ได้ครับของครับ
ครับ น่าจะหมดแล้วไหม
น่าจะหัวฟ้าอีกหรือเปล่าพี่
คนไหน
ซิมกระดิบซิมกระดิบซิมกระดิบ
เอาเมื่อกี้เขาหายไปแล้วอ่ะ
Yes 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 yes
วอโซน่าไปจริงว่า
ชื่อพรครับ
ฮะ
ฮะ
วอโซน่าไปว่า
นามสกุลอะไรครับเนี่ย
เทพ
พี่ปื๊ดเหมือน
พี่ปื๊ดยังไงเนี่ยพี่ยังไงเนี่ยแต่งไงเนี่ย
พอเทพ ชื่อพอนามสกุลเทพไอ้เหี้ย
เอ็งเอาพี่ออกยังแล้วเหรอ
ตอนนี้มี24คนแล้วอะ
เต็มเท่าไหร่
เต็ม30
โอ้เลยชุดแบบ
ไม่คนติดดีเลย์มันได้เข้ามันก็ยังไม่ได้เข้า
ยัง
เออ
ไปที่พี่ไปบอลโซนไหมพี่ตี
ครับยังไงอ่ะมึงอธิบายกูดิ
แฟชั่นครับ
ก็ดูพื้นฐานการเล่นมันมีหลายปัจจัยอะพี่มันไม่ได้ดูแค่ฝีมืออะมันต้องดูเวลา
คนที่แบบมีพวกมีพรสวรรค์อะไรอย่างงี้ไหม
ไอ้นี่ไง
ไอ้ไหน
ไอ้เนี่ยไอ้เสื้อขาว
เจมส์เหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่
ไม่มีพรสวรรค์ขนาดไหน
พรสวรรค์มันคือแก๊งมันแตกมันเลยมาสมัคร
โอ้อะไร
นี่คือพรสวรรค์คนเหรอแก๊งแตก
คือมันมาขอสมัครจนแก๊งมันแตก
ไม่ใช่นี่คือพรสวรรค์เหรอ เร็ว มึงตอบกูใหม่ดิ
แก๊งเก่าอะไรนะครับที่นี่แก๊งเก่าอะไรนะครับ
น้องคนนี้เขาจะมาคัดครับเนี่ย
มันฝีมือมันดีเขาเนี่ยคนไหนครับแนะนำตัวเลยครับ
เนี่ยครับเนี่ย
ชื่อ ทีโอครับ
ครับ
อาวุธมีไม้ปากฉลามครับบอพื้น แล้วก็มีใจครับมีไฟ
เละ
มีเวลาว่างเยอะมาก
เละ ไหว้วานใครไม่ไหว
มีฝีมือไหมครับ
เละ
ฝีมือเหรอครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามีฝีมือหรือเปล่าแต่ก็ลองเทสได้ครับ
แต่ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับ
ได้ครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับ
โอเค
มาเทสเพื่ออยากเข้าจริงๆครับ
งั้นเราวอร์โซนเลยครับ
ได้ครับได้ ไปเลยเหรอครับ
เล่นได้ตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ผมเหรอ
ใช่
โอ้ผมมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะเล่นยันโอ้ตี 3ตี 4ตี 5
โอ้ยมีเวลาทุกคนน่ะเอางี้ดีกว่าโชว์ให้เห็นดีกว่า
อันนี้จริง
ไอ้เหี้ย
อันนี้จริง
มีทุกคนเลยกูพูดได้ผม24 ชั่วโมงครับไม่นอนเลย ผมอะ
พี่อันนั้นเวอร์ไปครับพี่
อ้าวไอ้เหี้ยกูพูดได้ไงมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่มึงพูดว่าอยู่ยันเที่ยงอยู่ยันบ่ายพอเวลาจริงมันไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่ยัน
ผมไม่หมายถึงมึงนะแต่มันอาจจะเป็นจริงไง อาจจะมีแบบเนี้ยกูเจอมาเยอะละไอ้เหี้ย
สุดท้ายเป็นไงครับพี่
เหมือนเดิม คำพูดมัดไม้ความหมายเท่าเดิมไป
จริงครับ
ไปวอลโซนเลยกูอยากจะเห็นนะ
ไป
อุ้ยได้เวลาไปวอลโซนแล้วไปเร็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 ว
พี่แล้วผมอ่ะ
ผมเหี้ยอะไรปื๊ดมันยาว
ติดไปสักครั้ง